โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาอีกแล้วกับเอ่อ Total War Shogun สอง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นทางด้านของ เอ่อมิยาโกะเบซึ่ง ถ้าหากคุณเห็นตรงนี้ก็คือ ผมอัดแก้หน่อยอะเอยรอบแรกอะคือผมบอกว่ามิยาโกะเบมันคือเอ่อ <laughs> เอ่อเป็นท่าเรือมิยาโกะแต่พอผมไป Google คำว่าเบปุ๊บก็กลายไปกลายเป็นว่าเป็นอ่าว คือผมก็เลยอัดแก้เนี่ย โอเคก็ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ก็มาถึงด่านที่ผมชอบที่สุดในเอ่อแคมเปญ Historical Campaign และ ของ Fall of Samurai นั่นคือมิยาโกะเบหรือว่า เอ่อท่าเรือที่มิยาโบะมิยาโกะมั้ง อืม ผมไม่รู้จะพูดอะไรแต่ก็ช่างเถอะ ไปกันเลยดีกว่า ซึ่งแคมเปญนี้จะเป็นแคมเปญทางเรือแล้วกันนะ โอเค แล้วก็กด start เลย โอเค ก็แคมเปญนี้นำโดยไอบาคุระโทโมมิ ซึ่งก็ไม่ใช่ไซโกะทากาโมริแหละ โอเค ก็ดูจากสภาพแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้เลยบริเวณแถวนี้เนี่ย โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า
The mainland is now firmly under imperial control. However, to the north, shogunate loyalists have established a breakaway, Ezo Republic. The Republic controls a good proportion of the former shogunate navy. At sea then, the sides are evenly matched. The Imperial Navy, though, has a new weapon. The Kotetsu, a state-of-the-art ironclad warship, is more advanced by far than any ship in the Ezo Navy. The Ezo have launched a daring raid to capture or sink the ironclad. The Kotetsu is trapped in Miyako Bay, protected by a small imperial flotilla. Her engines are undergoing maintenance and will take time to reassemble. Until then, she cannot move or fire. Repel the Ezo Navy and protect the Kotetsu.
โอเค ก็ดูเหมือนว่า เราจะจำเป็นต้องโปรเอ่อคุ้มกันทางด้านของโคเทสุไปนะ ก็ ดูชุดหน่อยแล้วกันว่าเป็นชุดมอดเป็น อันนี้ไม่ใช่ชุดมอดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นชุดมอดละมั้งนะ ก็ด้านหลังน่าจะเป็นชุดมอดแหละ โอเค ก็ ทุกอย่างก็พอใช้ได้ อันนี้ก็มอดแน่นอนเนี่ย ดูจากสภาพเนี่ย โอเค ชุดของทัพเรือจะเป็นอย่างนี้ โอเค ไปดูลำถัดไปเลยแล้วกัน ชุดมอดจะ เป็นอย่างนี้หมดเลยหรือเปล่าเนี่ย เช็คแป๊บ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน โอเค ก็อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน มีแค่อันนั้นที่แปลก แปลกแตกต่างจากพวก โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นทางด้านของเอ่อเรือตอร์ปิโดไปยึดถึงตรงนู้นก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกเรือตอร์ปิโดอีกลำหนึ่งก็คอยไปยึดพวกนี้ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาเรือลำนี้ มายึดตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็ลำนี้ก็ เฮ้ย แต่เปลี่ยนใจแฮะ เอาเรือลำนี้มา ตรงนี้ แล้วก็เอาเรือลำนี้ ไปอยู่ตรงนี้ ที่เหลือก็คอยคุ้มกันแล้วกันนะ ฝั่งนี้ก็คุ้มกันตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรือใหญ่สุดก็คุ้มกันตรงนี้ ก็ดูแผนการหน่อย โอเค ก็ถ้าอย่างนั้นเอาคาเยมารุมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน เปลี่ยนแผน โอเค ภารกิจคือป้องกันโคเอ่อโคเทสึ ก็ชุดของโทเทสึก็ถือว่าพอใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวดูก่อนนะ
Artillery emplacements ring the bay
โอเค
and would greatly add to our firepower.
หม วกพอใช้ได้ฮะ
Capture them!
โอเค ก็วิธีปล่อยตอร์ปิโดก็ปล่อยตรงนี้นะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ โอเค ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Explosive แล้วก็กระสุนธรรมดาไม่มีเจาะเกราะเลยเยี่ยม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปยึดตรงนี้ก่อนดีกว่า ยึดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ต่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ทางนี้มีตอร์ปิโด เรือตอร์ปิโดมาตรงนี้ฮะ โอเค กลุ่มนี้เริ่มยิงละ เยี่ยม เริ่มติดละ เริ่มติดละ พวกนี้เริ่มติดกันละ โอเค พวกนี้ก็ยิงตามปกติ ระยะใกล้ยังเนี่ย โอเค อันนี้เรือลำนี้ก็เริ่มจะไปละ โอเค เรือตอร์ปิโดของพวกเขาก็มาซะส่วนใหญ่ฮะ ไปไปไปอย่ายิงพวกเดียวกัน เห็นอยู่นะนัดเมื่อกี้เนี่ยยิงโดนพวกเดียวกันต้องซ่อมด้วยเนี่ย โอเคยึดตรงนี้ โอเคโอเค มุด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 เข้าไว้มุดเข้าไว้ โอเคเรือลำนี้เรียบร้อยไปละ จะว่าไปขอยิงหน่อยนะ นัดนี้นะ อย่างที่ผมคิดเลยนัดนี้นี่มันสุดยอดจริงๆโอเคแล้วก็ด้านหลังก็ยิง อ่าโอเครีบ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 ออกรีบออกรีบออกด่วนด่วนด่วน ไม่อยากให้โดนยิง หลายนัดเกิน อันนี้โอเคยึดได้ละโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้ยเดี๋ยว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  หัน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 เรือหันเรือหันเรือด่วนด่วนด่วน หันเรือด่วน นี่หันเรือหันเรือหันเรือเล็งเล็งเล็ง เรียบร้อยอีกลำหนึ่ง โอเคเรียบร้อยอีกลำหนึ่งละ โอเคทางนู้นก็ยังยิงอย่างปกติอยู่ โอเคเรือลำนั้นโอเคใช้เวลานี้ซ่อมแซม โอเคป้อมปืนนี้ได้ละงั้นก็ไปทางนี้ต่อเลย เอ่อเอา ability การ เอ่อการซ่อมเร็ว เอ่อไม่ใช่เอ่อการยิงเร็วไปด้วยเลยแล้วกันนะ โอเคแล้วก็เล็งตรงนี้แล้วก็ อ๋อโอเคเรือนนี้ไฟไหม้ละ โอเคยึดตรงนี้ใกล้ได้ละ พอยึดตรงนี้เสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วโอเคไปตรงนี้ต่อ เอ่อ โอเคต่อไปดูโหลดโหลดโหลด โหลดต่อไปดูด่วนด่วนด่วน
The captain of the Kotetsu reports that her engines are repaired, sir, and now she can join the battle.
อู้ ระเบิด เล็งเล็งเล็ง ยิงออกไม่ได้โอ้เยี่ยมไปเลยตอร์ปิโดพังใช่ไหมเนี่ย เออตอร์ปิโดพังละ โอเคโทเทสึเราได้ละแล้วก็มี Armor Piercing ด้วย งั้นก็มาตรงนี้เลยโทเทสึ อู้ ผมว่าตอร์ปิโดเรายิงไปโดนเขานะสภาพอย่างนี้เนี่ย แต่ผมไม่ได้มองตอร์ปิโดแฮะเมื่อกี้ แต่เรือหักเป็นสองท่อนเลย ยิ่งกว่ากิ่งไม้เนี่ย โอเคจังหวะนี้เราก็ใช้ความเร็วของเราไปตรงนั้นให้ให้ถึงตรงนั้นก่อน โอเคตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมกันก่อนเลย แผนการอย่างนี้ก็น่าจะพอได้อยู่ อันนี้ก็เรือเป็นทางด้านของไค เอ่อคามารุเอ้ย คาโยมารุหรือเปล่า อ่า คามาริอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้เหมือนกัน โอเค เอ่อคามาริน่าจะคามาริแหละซึ่งก็เป็นชุดเหมือนกับชุดของเราโอเคโอเคชุดของมอด ทำไมแต่งตัวซะดิบดีเลยเนี่ย โอเคปืนใหญ่ก็ยิงเข้ามา ใช้ได้เลยฮะยิงโดนตรงนี้เพียบเลย ก็จะว่าไปจังหวะนี้ก็ต้องใช้เวลา ซ่อมแซมดิ รออะไรเนี่ยซ่อมแซมซ่อมแซม โอเค อืมนึกว่าจะไม่มีใครสนใจแฮะมีคนสนใจ อืมนึกว่าจะไม่มีเรือลำไหนสนใจมีเรือลำนี้สนใจแฮะ แล้วระยะยิงกระสุนระเบิดก็ใกล้ถึงละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ว้าคนเพียบเลยฮะรู้ฝ่ายเลยว่าฝ่ายไหน โอเคระยะยิง ระยะยิงกระสุนปืนใหญ่เอ้ยกระสุนระเบิดไม่ถึงแฮะ อ้อถึงอยู่ แล้วก็ ระเบิดแล้วเรียบร้อยไฟติดแล้วเรียบร้อย แล้วยิงเอ่อระเบิดถึงอยู่ โอเคเล็งดีๆรอบนี้ ขอร้องละช่วยเล็งดีๆหน่อย โอเคตรงนี้แล้วก็ปล่อย อย่าบอกนะว่า โอเคตอร์ปิโดไปละ โอเคเราดูตอร์ปิโดเลยแต่ตรงนู้นก็อยากดูแฮะ แต่ตอร์ปิโดนี้ก็ โอ้โหตอร์ปิโดนี้ ให้ตอร์ปิโดป๊อปอีกแล้ว ตอร์ปิโดอีกนัดหนึ่ง ตอร์ปิโดอีก <laughs> แต่ ขอร้องละ โอเคยิงไปตรงนั้น ตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโดขอร้อง ขอร้องตอร์ปิโดตอร์ปิโดขอร้องละ ขอร้องเอ้ยแต่ก็ปล่อยปล่อยนัดหนึ่ง กลัว กลัวไม่โดน อู้ยไม่โดนจริงด้วยฮะ โอ้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโด ตอร์ปิโดอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง yes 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 เข้ามาอีกนิดนึง เออเอ้ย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  เอ้ย อู้เรียบร้อยตอร์ปิโดนัดนั้นเข้าเต็มเต็มแล้วก็ ดูเหมือนว่าตอร์ปิโดอีกนัดหนึ่งของผมจะมาโดนเรือลำนี้ฮะ โอเคแล้วก็ตอร์ปิโดนี้ก็จะ เฮ้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโด โอเคอีกนัดหนึ่ง ผมว่าตอร์ปิโดผมน่าจะหมด ละ
No enemy ships sighted, sir!
เอ่อ โอ้ นั่นมัน ใครเอ่อไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> แต่ตอร์ปิโดผมน่าจะเริ่มหมดแล้วแหละดูจากสภาพเนี่ย ไปไปไปตอร์ปิโดตอร์ปิโด ตอร์ปิโด เหลือเหลือรับนัดหนึ่งละ อ่าโอเคก็ ระหว่างนี้ก็ไปเลย อ่าเรือลำนี้ก็ โอเค จังหวะนี้ก็รีบไปด่วนเลยด่วนด่วนด่วน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นอะไรแปลกปลอมแฮะ อืมเห็นอะไรแปลกปลอมอยู่ตรงนั้น โอเคเรือลำนี้ก็ใกล้ระเบิดแล้วเรียบร้อยก็ปล่อยมันไปเลยแล้วกันนะ โอเคก็ซ่อมแซมซ่อมแซมกันก่อนซ่อมแซมซ่อมแซม อ่าทิศทางลมนี่ ทำให้เรือของเรามัน เอียงเบี้ยวไปนิดหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย รีบยึดรีบยึดรีบยึดยึดด่วนเลยด่วนด่วนด่วน รีบยึดรีบยึดรีบยึด แต่ก็ผมก็อยากปล่อยตอร์ปิโดเหมือนกันรีบยึดด่วน ยิบยึดยิบยึด โอเค ปืนใหญ่ก็ทำงานได้ดี ปืนใหญ่เรายังไม่โดนยิง อย่าไปนับรวมไอ้อันนี้ที่โดนยิงเมื่อกี้เลยนะ <laughs> โอเคโอเค เฮ้ย ตอร์ปิโดไปเลย มีโอกาสโดนอยู่นะ ตอร์ปิโด โอ้ย ตอร์ปิโด ตอร์ปิโด ขอร้อง ขอร้อง reload reload ขอร้องละ reload ตอร์ปิโด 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 ความหวังของเรา ขอร้อง ช่วยลงอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง ขอร้อง เออ โอเค งั้นก็มาคาดหวังกับตอร์ปิโดที่ผมยิงไปมั่วๆเมื่อกี้แล้วกันนะ โอ้โห ดีฟซะอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ โอเค หลบตอร์ปิโดได้แฮะ ตอร์ปิโดเราไม่ออกมาเนาะ โอเค โอเค พวกนี้ก็ยิงตามปกติอยู่ โอ้ ทุกครั้งที่เรือระเบิดเนี่ยแหละ สนุกที่สุดละ โอเค ก็ เอ้ย ระยะนี้ได้ ระยะนี้ได้ เอ่อ ปุ่ม H อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เล็ง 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 ยิง อ้อ ยิงไม่แม่นเลยผมเนี่ย งั้นก็ทุกคน รีบโหลด รีบโหลด โอเค เรือลำนี้ก็ใกล้จะระเบิดละ เขาถอยละ โอเค ก็ เรือลำนี้ก็โดนยิงไฟติดละ เรือลำนี้ก็น่าจะพังอีกในไม่ช้า ซึ่ง คาสุกะ เรือลำนี้ค่อนข้างน่ากลัวเลยฮะ คาสุกะ จะเอาไงดีเนี่ยกับคาสุกะเนี่ย เฮ้ย ระยะได้ งั้นก็ โอเค ยิงโดนเข้าไปหนึ่งนัด คาสุกะโดนยิง โอ้ ติดไฟแล้วคาสุกะ โอ้ย โดนยิง ติดไฟสักขนาดนี้ ระเบิดหน่อยเถอะ ระเบิดหน่อยเถอะ โอ้โห โอเคก็เหลืออีกสองกองอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ระยะยิง ไม่ปืนใหญ่ตรงนี้ยิงได้นี่วะ <laughs> รออะไร รออะไร อ่ามุมยิงไม่ได้ ปืนใหญ่ตรงนี้ล่ะยิงได้ไหม ขอเช็คแป๊บ มุมยิงไปตรงนั้นไม่ได้แฮะ โอเค มุมยิงตรงนี้ล่ะ มุมยิงตรงนี้ก็อ่ายิง ยิงได้อยู่แต่ อย่ายิงเลยดีกว่า <laughs> โอเครอพวกเขามาเลยแล้วกัน ซึ่งดูท่าทางแล้วก็ เปลี่ยนเป็น solid กระสุน solid แล้วก็ ทุกคนซ่อม ทุกคนซ่อมก่อนแล้วกัน เตรียมพร้อมโจมตี การรับการโจมตีนี้น่าจะเป็นการโจมตีหนักพอตัวอยู่เหมือนกันน่ะ แต่เรือลำนี้มีโอกาสโดนยิงสูงมากเลยเนี่ย ต้องระวังเขาไว้ ความจริงเราสามารถบุกเข้าไปได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ใช้ปุ่มแรมเนี่ย แต่ไม่ดีกว่า รอเขามาแล้วกัน เอ่อ ไม่ดีกว่า เฮ้ย เริ่มยิงละ เริ่มยิงกันละ ใครยิงอะ ใครยิง แล้วยิงถึงด้วยเหรอ โอเค ระยะยิงถึง โอเค เหลือเรืออีกสองลำ โอเค อ๋อ กดผิดปุ่มนี่เอง โอเค ทุกเรือก็เริ่มยิงกันมาละ เรือทุกลำเริ่มยิงมาละ เรือสองลำนี้จะเอาไงต่อดี โอ้ โดนยิง โดนยิง โอ้ย เอาไงล่ะทีนี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มุมนี้ อ่า นั่นไงว่าละ มุมนี้เรือลำนี้ยิงไม่ได้ เรือลำนี้ไม่ได้เลี้ยว โอเค เลี้ยว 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 เลี้ยวมามุมนี้ มุมนี้ โอเค เลี้ยว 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 ส่วน อ่า นั่นไงว่าละ ทิศ ทิศลม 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 โอเค เรือลำนี้ก็กำลังโดนยิงอย่างหนักเลย ก็อันนี้เป็นทางด้านของคาโยมารุ โอเค โอ้ ถ้าหากเข้ามาใกล้กว่านี้ก็เราจะใช้กระสุน Explosive ในการจัดการพวกเขาเลยแล้วกันนะ อ๋อ ด้านหน้าเริ่มพังละ โอเค Explosive มาเลย เอ่อฟึบ เรียบร้อย Explosive ไปนัดไปเซตหนึ่งละ โอ้โห ไฟเริ่มติด ไฟเริ่มติดงานนี้งานยากละ โอเค Explosive มาด้วย เล็ง ยิง น่าน่าเสียดายไฟไม่ติดแฮะ ถ้าไฟติดนี่ ก็มีการระเบิดเหมือนกันแฮะ เรือลำนี้ โอเค ก็ยิงกันมากันเยอะเลยฮะ
The Kotetsu is saved! They a great triumph!
เออ เนี่ยแหละ แคมเปญที่ผมชอบที่สุดเนี่ย เยี่ยมไปเลย ถึงแม้ว่าแคมเปญนี้ทุกครั้งผมจะเสียเรือ ตอร์ปิโดไปสองลำ
The Ezo raid of Miyako Bay has failed. Imperial losses have been heavy, but the Kotetsu survives. Now, at the Emperor's command, she will cut a path to Ezo.
โอ้โห ได้เป็น Heroic Victory ด้วย โอเค ก็นะ มันเป็นเรื่องปกติแคมเปญนี้ที่ผมจะเสียเรือสองลำ ที่ได้ใช้เล่นเล่นเรือเล็กอะแต่ตอร์ปิโดทุกครั้งที่มันโดดเนี่ยมันสะใจจริงๆแหละ เฮ้ยก็ ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ <laughs> โอเค ก็ patch นี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะทำให้ mod นี้มันใช้โมเดลแค่หนึ่งโมเดลแฮะ โอเค แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีโมเดลของชุด เอ่อ เป็นชุดสีขาว ก็นะ เราฆ่าไป เราเสียไปแค่หนึ่งลำ อ่า อีกหนึ่งลำรอดแฮะ แล้วก็จัดการไปสิบเอ็ดลำ อ้อ หนึ่งหนึ่ง โอเค พอใช้ได้ โอเค มาดูแผนการของไซโกทาคามุริ แล้วอย่างที่ผมบอก เรือลำนี้นำโดยอาวะ ไอวาคุระคุระ โทโมมิ อ่า เรียกว่าโทโมมิแหละ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าว่าแผนของแผนการของเขาต่อไปจะเป็นอะไรกัน โอเค ไปดูเลย
The Ezo Republic has failed in their attempt to capture the Kotetsu, and the coast of Ezo Island is defenseless. Takamori gathers the Imperial Army for one final attack, one last battle, to defeat the Tokugawa loyalists. The Ezo defenders dig in at Hakodate to make a final stand.
โอเค ก็ต่อไปจะมาเจอกันที่ทางด้านของเอสุหรือว่า โฮคุเดะโฮคุเดะโฮคุดาเตะหรือว่าโฮคุเดะไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ ก็น่าจะเป็นแคมเปญสุดท้ายแล้วสำหรับสัปดาห์ถัดไปเนี่ย แล้วก็ ผมไม่เล่นไอ้ไคสุกาวะกับเอ่อกุชิแล้วกันนะ ขอร้องละ ผมไม่เอา ขอร้องผมไม่เล่นไอ้แคมเปญนี้ แคมเปญนี้นี่มันเล่นยาก <laughs> โอเค งั้นก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ที่เอโซริพับลิก